สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่pimพาเพลินinเยอรมัน คลิปนี้พี่พิมพ์จะพาไปงาน ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต วัดไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ก็ตามไปดูกับพี่พิมพ์เลยนะคะ พี่พิมพ์อยู่มา 20 กว่าปีแล้ว ในต่างประเทศนี่ยังไม่มีวัดไทยไหนที่ ฝังลูกมีงานฝังลูกนิมิตเพิ่งจะมีวัดนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็พี่พิมพ์ก็ไปกันด้วยการขับรถไปนะคะเขามีเฉลิมฉลองกันมาตั้งแต่วันที่ 27 แล้ว พี่พิมพ์มาวันสุดท้ายนะคะเขามีมา 3 วันแล้วค่ะ เพราะว่า คนไทยส่วนมากที่มาเขาจะมานอนค้างโรงแรมแถวนี้ แล้วพี่พิมพ์หาดูแล้ว ที่พักเต็มหมดนะคะ แล้วก็ราคาแพงมาก พี่พิมพ์ก็เลย เอาแบบว่าขับรถไปเช้าเย็นกลับนะคะ ก็ออกกันแต่เช้า พี่พิมพ์ตื่นกันประมาณ ตี 4นะคะ แล้วก็หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จก็ ประมาณตี 5:30ขับรถไปที่บ้านพี่เขา เพราะว่าพี่เขาจะให้แฟนเขาขับรถมาให้นะคะ ก็พี่หมูนะคะ คนไทยด้วยกันที่บ้านแถวแถวบ้านพี่พิมพ์นี่แหละค่ะ ก็ ปกติใช้เวลาขับจากบ้านพี่พิมพ์ไปก็เมืองที่พี่พิมพ์อยู่ไปประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ก็ประมาณ 3 ชั่วโมง 19 นาทีนะคะ แต่ว่าแฟนพี่หมูแกขับรถนี่เหลือ 2 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เพราะว่านางเหยียบมาก ก็ออกไปประมาณ 6 โมงเช้าไปถึงนู่นก็ประมาณ เกือบ 8 โมงกว่าๆเกือบ 9 โมงอะล่ะค่ะเนาะก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ ที่วัดนี้ ก็ตอนพี่พิมพ์ไปผู้คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าก็ เรียกว่ารถทัวร์ยังไม่มาอีก 3 คัน ส่วนมากก็จะเป็นคนที่พักอยู่แถวละแวกนี้ที่มาก่อนนะคะ มาช่วยทางวัดเตรียมของเตรียมอะไรนะคะ ก็จะมีเต็นท์หลายเต็นท์เยอะมาก ก็ พี่พิมพ์เข้าไปก่อนที่จะ ปิดทองนะคะ ก็จะต้องไปในเต็นท์แล้วก็เขาจะขายมีผ้าไตรแล้วก็จะมีแผ่นทองในกระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีลูกนิมิตเล็กๆ มีหวาย1อัน มีพระ1องค์นะคะ ให้เราเอาไปถวายด้านในก่อน แล้วก็ปิด ทอง ด้านนอกให้หมดเลย แล้วก็ไปปิดลูกที่9ภายในโบสถ์นะคะ ก็ ลูกนิมิตลูกเอกนะคะ ประมาณ หมื่นกว่ายูโรนะคะหมื่นกว่ายูโร แล้วก็ลูกรอบนอก ที่2ถึงลูกที่7ลูกที่8นะคะที่2ถึงลูกที่8นี่ประมาณลูกละ 1,000 ยูโร แล้วก็จะมีลูกเล็กๆด้านหน้าโบสถ์อีกประมาณ ลูกละ500นะคะแล้วก็500ยูโรนะคะโอ้ย แต่ว่ามีเจ้าภาพจองเต็มหมดเลยนะคะนี่ค่ะลูกเล็กๆที่วางอยู่หน้าโบสถ์นี่คือลูกเล็กนะคะ เพราะว่าผู้ใจบุญอยากได้กันเยอะมากทางวัดก็ต้องจัดลูกเล็กไว้สำรองค่ะ ก็เต็มหมดเหมือนเดิมนะคะก็เรียกว่า ศรัทธาของผู้คนในต่างแดนคนไทยในต่างแดนนี่หลั่งไหล เข้ามาภายในวัดมากเลยวัดนี้เป็นวัดที่พี่พิมพ์เคยทำคลิป เกี่ยวกับตอนที่พี่พิมพ์ไปทอดผ้าป่า ตอนที่ทาง เจ้าอาวาสซื้อวัดครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะก็ทำการซื้อวัด จาก โบสถ์ศาสนาคริสต์นะคะก็ได้เนื้อที่ตอนนั้นจะได้เฉพาะแค่โบสถ์ตอนนี้ก็ขยายมาด้านข้างนี้อีกหนึ่งแล้วก็ไปด้านข้างนู้นอีกหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่ากว้างขวางมากเป็นวัดแรกและวัดเดียวในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นวัดไทยวัดแรกและวัดเดียวในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เจ้าอาวาสจาก ฮัมบวร์ก ท่านไปประจำการอยู่ที่นั่นแล้วก็รองเจ้าอาวาสที่ฮัมบวร์กก็ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ฮัมบวร์กนะคะ ก็ พี่พิมพ์มาเนี่ยที่ไกลแสนไกลเพราะว่า อยากมาปิดทองฝังลูกนิมิตซึ่ง20กว่าปีแล้วไม่เคยได้ปิดทองเลยนะจ๊ะกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีการก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะคะก็ตอนพี่พิมพ์ไปถึงกันช่วงเช้า ก็จะมีโรงทานมีทั้งกาแฟมีทั้งของกินทั้งข้าวขนมเยอะแยะมากมายที่คนไทยไปช่วยกันออกบูธแล้วก็ใครจะ บริจาคตังเพื่อสมทบทุนเอาไปถวายพระอีกตอนหลังนะคะ ก็นี่ค่ะลูกนิมิตต่างประเทศมาชมกันว่าการฝังลูกนิมิตในต่างประเทศกับในประเทศไทยจะเหมือนกันไหม สังเกตให้ดีนะคะว่าลูกนิมิตของที่นี่จะจัดเป็นทั้งหมด7สายนะคะ จัดเป็นทั้งหมด1ลูก7สายต่อ1ลูก แล้วก็แต่ละลูกแต่ละลูกจะมี7สายเพราะว่า1ลูกด้านนอกเจ้าภาพ1คน1สายคือ 1,000 ยูโรนะคะ7สายก็ 7,000 ยูโรเฉพาะลูกรอบนอกนะคะแต่ลูกในโบสถ์นู่นโอ้โหตกเป็นแสนกว่าค่ะเพราะว่ามีหลายสายมากสายละ 10,000 นะคะ ก็รวมกันแล้วก็ได้แสนกว่าละค่ะ ก็อันนี้เขาจะตัดให้เจ้าภาพจับมีดตัดทีละสายทีละสายนะคะ นี่ค่ะไปกับพี่สาวคนนี้ พี่สาวผู้ใจดีนะคะ ทีแรกพี่พิมพ์ไม่นึกว่าจะได้มานะ เพราะว่าพี่พิมพ์จะจองรถบัสของทางวัดมาด้วย แต่ปรากฏว่า เขาเต็มก่อนนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่พิมพ์บอกให้พี่เขาจองให้ แต่ไม่มีใครจองให้จน รถเต็มค่ะ ก็เลยคิดว่าตัดใจแล้วล่ะว่าไม่ได้มานะคะ ก็อยู่ๆพี่หมูแกก็โทรมาถามว่า อยากจะมาไหม พี่เขาจะขับรถไปเขาจะได้รับมาด้วย โอ้โห ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นด้วยจิตใจศรัทธาของเราทำให้เรา มีบุญมีกุศลที่จะได้มาปิดทองฝังลูกนิมิตโดยไม่คาดฝันเลยนะจ๊ะ มาถึงพี่พิมพ์ก็นู่นเลยค่ะ เข้าโรงครัวก่อนเลยนะจ๊ะ ไปหาข้าวหากาแฟทานค่ะ เพราะว่าออกเดินทางกันตั้งแต่6โมง เรียกว่าพอพี่พิมพ์ไปถึงบ้านพี่เขาก็เตรียมตัวแล้วก็ออกเดินทางกันทันทีเลยนะจ๊ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้กินอะไรกันมาก่อนมาเอาท้องมาฝากที่วัดนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของโบสถ์นะคะ เป็นภายในของโบสถ์ซึ่งตอนนี้ ทางวัดได้จัดแต่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนที่พี่พิมพ์พาไปทอดผ้าป่าครั้งแรกนั่น ภายในนี้ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้มีพระประธานนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ตอนนี้เรียบร้อย ทางวัดจัดทำได้ กว้างขวางขึ้นนะคะ เอาโต๊ะหลบออกแล้วก็มีที่นั่ง นี่ค่ะ อยู่ด้านนอกก็จะเจอเด็กฝรั่งแต่งชุดไทยนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่แต่เด็กนะคะ จะมี ชาวต่างชาติแต่งชุดไทยเยอะมาก แล้วก็พอเริ่มสาย ผู้คนก็เริ่มมาเยอะมาก เยอะจริงๆ เฉพาะคนไทยนี่มาจากหลายประเทศนะคะ มาจากฝรั่งเศส มาจากอังกฤษ มาจากเบลเยียมเนี่ย แล้วก็โอ้โหหลายประเทศมากๆนะคะ แล้วก็จากเยอรมันก็เยอะนะคะ เรียกว่าใครที่มางานนี้ก็ขนลุกขนชันกันเป็นแถวเลยค่ะ ว่าเรามีบุญที่จะได้มาชื่นชม วัดไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นวัดจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของเรา พระที่มาในวันนี้มาทำพิธีก็มาจากหลายๆประเทศนะคะ ก็ประมาณ 161 รูปนะคะ 161 รูป ซึ่งต้องทำที่นั่งของพระสงฆ์ด้านนอกด้วย ติดด้านติดถนน1ที่ แล้วก็ด้านในโบสถ์ด้วย เพราะว่าพระเยอะมาก แล้วก็เฉพาะในโบสถ์ก็จะมี2ที่ที่พระจะนั่งได้นะคะ ก็นี่คือแม่ครัว ผู้ใจบุญที่มาช่วยทำโรงทาน มาด้วยน้ำใจนะคะมาด้วยฟรีนะคะแล้วก็มาพักอยู่ที่พักโรงแรมใกล้ๆนั้น หลายๆวันแล้วค่ะแล้วก็มาแต่ละคนนี่ออกทุนตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าทางวัดจ่ายให้ไม่ใช่นะคะแต่ละคนมาด้วยน้ำใจจริงๆที่อยากจะมาทำบุญกุศล เรียกว่าทำงานกันลืมเหน็ดเหนื่อยเลยค่ะมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ถามไถ่กันว่าทานข้าวทานอะไรหรือยังนะจ๊ะ พี่สองคนนี้พี่พิมพ์ก็รู้จักนะคะก็มาเจอคนรู้จักที่นี่เยอะมาก ที่อยู่ในเยอรมันด้วยกันนี่แหละค่ะแต่ต่างคนต่างมานะคะก็มาเจอกันที่วัดนี้ ก็ อันนี้พี่เขาอยู่ซุ้มที่ทำก๋วยเตี๋ยวซึ่งก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากขอบอกนะคะ เป็น อะไรที่ไปทุกงานค่ะ เรียกว่ากินแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะแล้วก็หลายคนมานี่บอกได้เลยว่าอร่อยจะมีทั้ง ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็จะมีหมูย่าง ก็จะมี ข้าวขาหมู แล้วก็ข้าวแกงนะคะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มก็จะเป็นพวกชานมเย็นแล้วก็กาแฟ แล้วก็น้ำนะคะทุกอย่างฟรีค่ะแล้วแต่เราจะทำบุญ เจ้าเดียวแล้วก็จะกินตรงไหนก็ได้หมดนะคะก็เรียกว่าน้ำจิตน้ำใจของโรงบุญโรงทานที่มานี่ ไม่หวังอะไรแต่ ให้ด้วยน้ำใจนะคะแล้วก็มีแต่รอยยิ้มแย้มนะคะแล้วไม่ใช่ว่าให้นิดหน่อยไม่อิ่มเดินวนมารับได้อีกไม่อั้นนะคะกินกันได้ทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะแถวนี้จะเป็นโรงทานทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็อาหารอร่อยทุกเจ้าเลยนะคะจะมีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้แล้วก็จะมี กล้วยทอดนะกล้วยทอดมันทอดนะคะ แล้วก็จะมี เป็น ขนมบัฟเฟิลเป็นละช่อง มีของกินเยอะแยะมากมายค่ะเรียกว่า เดินกินกันตาเป็นกรอบเลยนะคะเขาจะมีจานแจก1ใบแล้วเราจะกินอะไรก็ เอาจานไปส่งได้เลยนะคะ พอกินแล้วเราก็เอาจานไปไว้ด้านหลังห้องน้ำเขาก็จะมีอยู่ด้านหลังแล้วก็ จะมีนี่ค่ะโบสถ์ของเนเธอร์แลนด์พี่พิมพ์ออกมาถ่ายด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้ก็จะมีเรียกว่าเยอะแยะมากมาย ก็อันนี้ก็จะนี่ค่ะพี่พิมพ์ออกมาถ่ายด้านหน้าเพื่อว่าให้หลายๆคนได้เห็น ว่าวัดไทยใน ต่างแดนเป็นยังไงนะคะแล้วก็วัดนี้กว้างมากนะคะนี่ตอนพระท่านทำพิธีก็เรียกว่า ขลังสุดๆนะคะทำ ช่วยกันพระทุกรูปนี่ช่วยกันเรียกว่าไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วแต่ละองค์มานี่วันสุดท้ายนี่ต้องรีบไปขึ้นเครื่องอีกกลับกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ทำอยู่ที่งานนี้เพลินไม่ใช่นะคะพระท่านยังต้องรีบเตรียมตัวญาติโยมมารับไปสนามบินตอนเที่ยงนะคะก็เรียกว่าบ่ายโมงเขาทำพิธีกัน พระที่อยู่ก็ช่วยกันพระที่จะกลับก็ทยอยกลับกัน ญาติโยมก็ทยอยกลับกันก็มีไม่งั้นไม่ทันเครื่องบินเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว พวกพี่ๆก็ได้อยู่นะคะได้ทำพิธีแล้วก็ได้ดูเรียกว่าจน เสร็จสิ้น ขบวนการนำลูกนิมิตฝังลงสู่ดินนะคะเพื่อ แล้วก็พระท่านก็จะรับ พิจารณาลูกนิมิตแล้วก็รับ มอบโบสถ์จาก ญาติโยมนะคะเพราะว่าพวกเรามาทำบุญกันหลายรอบแล้ว ก็ท่านก็ทำตาม หลักศาสนาครบถ้วนนะคะก็ที่โรงทานนะคะก็จะมีการแสดงนะคะเต้น แล้วก็ฟ้อนรำนะคะก็จะมีลำมโนรามีหลายลำนะคะแล้วก็จะมี เผ่าอีก้อเผ่ากะเหรี่ยงด้วยนะคะมาแสดงเป็นคนไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าเขามาได้สามีเป็นคนเยอรมันเพราะว่า เขาเป็นชาวกะเหรี่ยงบ้าง แล้วก็เป็นชาวดอยบ้างนะคะ ก็สนุกสนานกันไปเป็นการแสดงโดยไม่มี ค่าแสดงนะคะ <laughs> มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็จะเห็นแต่ละคน ที่ใส่ชุดอาจจะเหมือนเหมือนกันคือนั่นเข้ามาเป็นสาย ของเขานะคะสาย ลูกนิมิตเจ้าภาพลูกนิมิตแต่ละลูกนะคะเขาก็จะแต่งตัวคล้ายกันมาเลยเป็นกลุ่มๆนะคะก็ของพี่พิมพ์ไม่มีกลุ่มนะคะไม่มีว่าจะลูกนิมิตอันไหนพี่พิมพ์ก็ ทำรวมเลยค่ะติดหมดทุกลูก <laughs> ไม่ขาดเลยนะจ๊ะ ก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะคะ
ข้าวเหนียวอร่อยมาก
อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอ bye bye ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า
แดนเมืองเพลินในเยอรมัน พาชมชีวิต สุดสบาย เทศกาลที่เราไป สุขสันต์ในวันหยุดยาว เดินเล่นในเมืองสวยงาม แม้ในหนาว เราก็ชิว พาเพลินเที่ยวชีวิตเรา มีความสุข ทุกวันไป pimพาเพลินกินเที่ยวชม คนไทยได้อยู่เยอรมัน ทำงานก็สุข